นี้นะครับ ผมก็จะมาซื้อของไปให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในศูนย์พักตัวกันนะครับ ก็พอดีได้เงินรัฐมาจากเงินประกันสังคมนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับว่า ในห้างเป็นยังไงบ้างแบบตอนนี้มันล็อกดาวน์กันเยอะมากเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่คือห้างด้านในนะครับ โลตัสแถวบ้านก็ปิดหมดเลยครับโอ้ตอนนี้เวลาเพิ่งจะ ห้าโมงครึ่งนะครับ ก็เนี่ย ขอขอความร่วมมือเพราะว่าต้องปิดหมดเลย มีแต่ร้านยานะครับ กับ ส่วนของโลตัสที่เปิด เดี๋ยวเราจะไปกดตังค์กันก่อนนะครับ ตรงนี้กดตังค์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันข้างในเลยนะครับ ก็ยังพอมีคนเข้ามาจับจ่ายซื้อของเพราะว่าต้องกักตุนไว้ใช้ที่บ้าน แล้วก็บางคนก็ออกจากบ้านไม่ได้ก็จะอยู่ให้คนที่บ้านออกมานะครับมันต้องกักตัว ผมก็อยู่ในช่วงครบกำหนดแล้ว เพราะว่ากักตัวที่ศูนย์มาสิบกว่าวัน แล้วก็มาอยู่ที่บ้านเนี่ยอีกสิบสี่วัน เดือนกว่าตั้งแต่เป็นนะครับ เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ ขอรถก่อนหนึ่งคัน จะไปข้างในเลยดูข้างในนะครับ คนเงียบมาก มันก็พอมีคนเดินอยู่บ้างเนาะ ก็ไม่เยอะเนี่ย ปิดฟงปิดไฟหมดทั้งโซนเลย เราก็ไปจุดที่เป็นอาหารของแห้งของที่อยู่ในศูนย์ผู้ป่วยเขาจะรับประทานกันได้นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมได้อะไรเป็นมาม่านะครับ
วันนี้อะไรมั่ง
ก็มีบางอย่างที่มันซื้อไปได้ บางอย่างก็ซื้อไปเข้ามาเข้าไปข้างในไม่ได้ ก็อยากจะให้ได้หลายอย่างก็ดูว่า งบหนึ่งพันเราเนี่ย ก็ไม่ถือว่าเยอะ แต่ว่าช่วยอะไรได้บ้างในศูนย์เพราะคนค่อนข้างหลายคนอยู่ ต่อไปก็จะเอาไปก็คือจะเป็น โจ๊ก น่าจะมีมีโปรสองแถมหนึ่งด้วย มันก็มีไก่แต่มันรวมไม่ได้ไงต้องเลือก เพราะบางคนถ้าเอาไปเนี่ย เป็นตัวกุ้งปวดบางคนแพ้กุ้งก็มีปวดก็มีเป็นกึ่งๆแล้วกันนะเป็นไก่ไป สามแพ็ค ต่อไป ก็รวมไปหลายๆอย่างให้กับไปเลือกกันเราเนาะ อันนี้รายการที่ได้มาตอนนี้ก็จะปีนม ขนม มาม่าแล้วก็โจ๊กนะครับ แล้วก็ไปคิดตังกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำต้องอาศัยรถใหญ่ไปที่บ้านว่าตอนนี้ใส่ไปไม่ได้ เรามาจับจ่ายกันนี่ก่อน เพราะว่าเราเอาตามงบที่เรามีเนาะเราก็ไม่ได้ว่ามีเยอะ แต่เราก็อยากช่วยเพราะวันที่เราอยู่สิบสี่วันเนี่ยก็มีหลายๆคนมาช่วยบริจาคเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันดูว่ายอดเท่าไหร่ ยอดรวมเจ็ดร้อยสิบสองบาท ก็เหลือค่าน้ำพอดีเลย ตามงบที่ให้มานะครับ ตามนี้ นี่คือของที่เราได้มา เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณเช้าๆน่าจะเข้าไปให้ที่ศูนย์ ครับ อ่านี้เดี๋ยวน้ำมาลงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ที่ศูนย์พักคอยด้วยสิบชุดนะครับ ตรงนี้ ก็ อันนี้คือพี่มาส่งของละมาตามมาไว้ในบ้านก่อน
แพ็คสองร้อยหกสิบจ้า
ใช่ต้องเพิ่มตังค์ให้อีก
ก็ต้องไปเอง
เราลงก่อนเดี๋ยวต้องเอาไปเองครับเพราะว่าน้ำน้ำไม่ส่ง
ไอ้ที่ไอ้ที่จะเอาไปก็แยกไว้ตรงนี้แล้วกันไม่ต้องหิ้วไกล ไปดีที่สุดแล้วเพื่อถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
โอเคอันปิดก่อนพอก่อน
เสร็จละ
อ่าขนของขึ้นรถกันก่อน มีทั้งน้ำทั้งขนมนะเมื่อวานไม่ซื้อไว้ เราคนขับรถมาก่อนนะครับ แต่ยังไม่หมด อันนี้เป็นขนม มาม่าโจ๊กแล้วก็นมนะครับที่จะไปให้ที่ศูนย์ ไปของทั้งหมดนี้ นี่ครับเข้ามา ก็เดี๋ยว จะไปให้ที่ศูนย์ตอนเที่ยงเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆให้เกินก่อนสี่โมงไม่ได้ ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะมารับจากเราอีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์กัน แล้วก็เดี๋ยวของมาลงกันนะครับ ภายในศูนย์เหมือนเดิม อันนี้เป็นศูนย์ที่เราเคย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่ผมได้ออกจากศูนย์พักคอยไป แล้วก็ได้มีโอกาสฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ได้กลับมานะครับ จากที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ ถึงได้ทราบถึงปัญหาว่า จริงๆแล้วเนี่ย การที่เรานำสิ่งของมาบริจาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม หรือของใช้ก็ตาม อยากให้เรามองดูว่าสิ่งที่เราให้เขาไปเนี่ย สิ่งนั้นนะครับ มันเกิดมูลค่ามากเท่าไหร่ อย่างเช่นตอนที่อยู่ศูนย์นะครับ จะบอกว่า เอ่อ ข้าวที่มาให้เนี่ยคือเยอะมาก แล้วมันเหลือเยอะครับ จนทุกคนเนี่ยทานไม่หมดเนาะ มันก็ทำให้เสียได้ ผมเลย เอ่อ สอบถามเพื่อนๆที่อยู่จาก จากด้านในเนาะ แล้วก็ตัวเราเองด้วย สิ่งที่เขาต้องการมากๆเนี่ยคือจะเป็นพวกของแห้ง ขนมที่เขาไม่สามารถ หารับประทานได้จากข้างนอกนะครับ เพราะว่าทุกคนอยู่ในศูนย์เนี่ย เขาต้องการสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนกัน
ผมเลย อ่านำพวกมาม่ากับพวกอาหารแห้งครับมาให้เขาเนาะ เพราะว่าเราเองอยู่ข้างในมาเนี่ยก็สิบกว่าวัน มันทำให้เรารู้เลยครับว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวกล่องที่แบบได้ปริมาณเยอะ เข้าใจทุกคนที่มาบริจาคนะครับว่ามันดี ก็ได้บุญร่วมกันเนาะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าอยากให้ลองดูว่าจำนวนคนที่อยู่ในศูนย์เนี่ยพักคอยเนี่ยเกือบร้อยท่านเนี่ย กับสิ่งที่เรานำมาให้เขาเนี่ยมันตอบโจทย์กันได้หรือเปล่า หรือสิ่งไหนที่เขาต้องการมากกว่าเนาะ อย่างเช่นมีเด็กๆอยู่ในศูนย์ด้วยเนี่ยเขาก็ต้องขนมอาหารเล็กๆน้อยๆหรือเป็นเครื่องดื่มก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปลงชื่อกันก่อน
ตรงนี้ก็เป็นการให้กำลังใจกัน แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ แล้วก็ขออยากให้กดติดตามกันนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีครับผมก็ส่งมอบ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแบ่งปัน ไม่จำเป็นต้องรอเวลานะครับ ขอแค่เรามีความพร้อมแค่ไหนก็ช่วยได้ เหลือได้เท่านั้น เท่าที่เราไหวตามกำลังศรัทธาของเรานะครับตรงนี้
มามา มา ถ่ายคลิปด้วย โอเคงั้นก็ของมาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบไว้
อ่ะพี่พี่พี่มาอยู่หลังห้อง